จะได้ไหมทุกคน
โตมา อ๋อ อืม อืม
อืม
<laughs> สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บผมฟิวนะครับผม
เบมครับผม
เราได้ชื่อรายการกันยัง
ยังเลยครับทุกคน
ยังเลย
เราจะให้ทุกคนตั้งชื่อรายการไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ชื่อรายการ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับ
<laughs> ก็กลับกลับไปดูคลิปแรกก่อนนะครับว่าเราทำอะไรกันคลิปนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เราจะมา
รีวิว
รีวิว
รีวิวอะไรครับ
รีวิว
รีวิว
เอาให้มันตื่นเต้น
รีวิวเริ่มเลย
รีวิวมา
ทุกคนเคยประสบปัญหาอยากกินมาม่าแต่ว่าไม่อยากลุกไปต้มน้ำไหมครับ
ยังไงครับยังไงเราขอเสนอ
ยังไงต่อ ยังไง นวัตกรรมใหม่ ของการกิน
มันก็ไม่ใหม่นะ
อ่ะเหรอ นวัตกรรมที่ใหม่สำหรับพวกเรา
ขอเชิญมาม่าที่ไม่ต้องใช้น้ำร้อน
นี่นี่เสกเสกเสกตรงกลาง
ปึ้ง
โอ้อะไรเนี่ย
มันก็คือ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งนะครับผมเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่ามาม่าหม้อไฟร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนครับผม
เป็นหม้อไฟ อ๋อนี่
เก๋
มันเขียนบอกนะ
เออ มีรถอะไรบ้างเนี่ย รถยนต์เออ
นี่คือรถอะไรอ่ะ
รถเก๋ง
อันเนี้ย
รถปิกอัพ
เออไม่ได้อย่างนี้รถแรกก็จะเป็นรถแจ่วฮอนนะครับ
ครบ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกก็อันสุดท้ายก็หม่าล่าครับ
ใช่แล้วก็ หม่าล่า
เคยกินไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ครั้งแรกในชีวิต
อ่าเพลงเอลซ่านี่เป็นครั้งแรก
ที่รอมาเดินนานตอนกลางทำแรกเปิดฝาก่อน
ที่รอมันเนิ่นนาน เออ เออ
ข้างในประกอบด้วยอะไรบ้างฮะ
ข้างในจะประกอบด้วยอ่ามีช้อนนะ
อุ๊ยเอามีช้อนให้ด้วย
แล้วเราจะเอาช้อนมาทำไม
รู้สึกไงวะ อันนี้ก็ไม่รู้จริงนะ
เฮ้ย
อ๋อ
นี่ไงเออนี่ไงต่อไปก็จะมีข้างในก็จะมีมาม่า
แกล้ง
ไม่มันคว่ำออกมาได้
อ๋ออ๋อนี่ไง อ๋อนี่อันนี้คือเป็นมาม่านะครับผมแล้วก็จะมีมีถุงทำความร้อนอะไรสักอย่างเริ่มกันเลยครับผม
นี่ เริ่มเลย
นี่นะทุกคนต้องแกะอันนี้ก่อนนะครับผม
หรอ
ใช่
แล้วก็ไว้ในนี้นะคน
เออ
นี้
เออ
เทไปเออ
เอ
เออต่อไปเรามาทำการแกะมาม่าก่อน
อ เห็นไหม ใช่หรอ เออใช่ละ
แกะไงอ่ะ
แกะไปเลย นี่
นี่
มันเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วครับคนขั้นต่อไป
โอเค อันต่อไปจะเป็นการต้มน้ำนะครับ
ไม่ใช
อ้าว่
ใส่น้ำ
อ๋อต้ม
ไม่มีต้ม เติมน้ำใส่ในถ้วยนะครับ เพื่อให้มันเดือด
ครับผม เพื่อให้มันเดือดครับผมไป่
ใช
ขอน้ำหน่อยครับ โอเคไม่กล้ากลัวกลัวให้ให้ให้ทุกคนดูนะทุกคน
เออกลัว
เทน้ำมานะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
รอแป๊บนึง
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยมันมันพอง
อุ้ยอะไร อุ้ย
มันพอง
วางเร็ววางวางวาง
ว้าว แล้วไม่เติมน้ำเล่า
เอาเออว่ะ อุ้ยทุกคนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราไม่ไหวละ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเกิดขึ้นเร็วมาก
เวลาทุกคนจะกินก็กินทีละ
ทุกคนปิดฝา
ทีละซองนะทุกคน
โอ้ทุกคน โอ้ย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยปิดฝาปิดฝา ไม่ต้อง ไม่ตื่นเต้นจังเลย
ทุกคนเราจะได้กินไหมมาลุ้นกันเถอะ
อุ้ย
<laughs> เราต้องรอกี่นาทีอ่ะ
มันบอกว่าให้รอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะทุกคน
ห้าสิบนาที
ห้าถึงสิบ นาทีจับเวลา เราก็จะมารอให้มาม่าเราเดือดกันนะครับใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ เมื่อกี้ เมื่อกี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ครั้งแรกมันก็แบบนี้แหละครับทุกคน
กลิ่นมันอะไรยังไงไม่รู้อ่ะ
กลิ่นแปลกๆเออ
เหมือนมันมีสารอะไรสักอย่างเออ
นักวิทยาศาสตร์
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมน
ทำไงดีอ่ะเฮ้ย
ทุกคนทุกคนมันมันมาแล้วอะไรมา
อะไรมา อะไรมา
อะไรมางั้นเดี๋ยวตัดไปตอนเปิดฝาเลยครับทุกคน
ไปเลย
ไปเลย โอเคครับทุกคนก็ผ่านมาสักพักแล้วก็มีควัน
ใช่เห็นไหมเห็น
เห็นไหม
แต่ทำไมอันนี้ไม่ขึ้น
ลองแกะดูไหมทุกคนเบาๆนะครับ โอ้โห มันร้อน
ได้ได้อยู่
ได้อยู่อันนี้อันนี้อันนี้
ที่แปลว่าได้
อุ้ยอันนี้โอ้โหอันนี้น้ำเยอะ
อุ้ยทำไม
ตอนนี้ก็น่าจะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปรุงเลยทุกคนหืม
อืมมาม่า
ไม่ได้กินที่อะไร
ไม่ได้ ไม่ได้กินที่อะไรเลยไทยเลย
เทเลย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรยังยังยัง
รอเล่น
นี
อ่ร่อยไหม
ยังไม่ไม่อันนั้นอะไรอ่ะ
มาล่า
อ๋อมาล่าก็ใส่อันนี้
อุ้ย
เออวีนตลอด ใส่ให้หมดดิ
ก็หมดแล้วเนี่ย
ไม่ยังอยู่ ทำไมต้องวีนโมโหหิว
น่ากินมากเลยครับทุกคน
เย้แห้งเวอร์ อยากให้ทุกคนได้กิน
ได้กลิ่นทุกคนดูนี่ จะมาลองชิมกันนะครับ
เริ่มเลย
เริ่มเลยจะมาชิมน้ำซุปกันก่อนนะ
เริ่มมือ
เฮ้ยร้อน
แล้วในมือต้องสั่น
อืมเปรี้ยวมากทุกคน
อร่อยไหม อุ้ย เปรี้ยวจริง อุ้ยแต่อร่อยแต่อร่อย
มัน ใช่เปรี้ยวแต่อร่อยนะ
อุ้ยแต่อร่อยจริง
หิว
เปรี้ยวจริง
อืมได้อยู่นะทุกคน
ลองนี้ลองนี้ลองมาล่าอืมแสบคอเลยอ่ะ
ลองอันนี้นะ
แสบคอ อืมแสบคอทุกคน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผสมกัญชามา
ไม่
ทำไมทำไมกินแล้วต้องขำ
โอเค สติ
สติสติ
มา กินเลย ก็ จะบอกว่ารสมันเข้มข้นนะ
อันนี้จะเป็นรสอะไร
อุ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
หก
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับคน
ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อุ้ยอันนี้อร่อยสุดละอันนี้อร่อยสุด
จริงมันก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอออันนี้อร่อยสุดแล้วจริงๆอุ้ยอย่า
ขอนี้ได้ไหม
ไม่เพราะอันนี้ไงว่าผมต้มแบบพิเศษเป็นคนต้มแบบกดให้มันยุบลงไปให้น้ำมันออกมา
กลับไปดู กลับไปดูว่าต้มยังไงอ่ะเรามาลองกินเส้นกันนะครับ
เราจะกินแบบคนเกาหลีให้ดู อย่าพึ่งเดี๋ยวมันพุ่ง
มานะครับทุกคน
อร่อยไหนลองแบบคนเกาหลี
เรามาลอง
ได้ได้มาก
เรามาลองกินหม่าล่ากันนะครับทุกคนต้องเผ็ดแน่เลยอ่ะ
เป็นไง
ก็ไม่เผ็ดนะอ่ะลองกินดู
<laughs>
อร่อยไหม
อร่อย
เอออันนี้ก็อร่อยลองชิมอันนี้เอาเลย
อืมร้อน เขาบอก
<laughs> อะไรเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
ร้อน
เป็นไง
ก็ไม่ได้เปรี้ยวนะ
โดยรวมก็ก็โอเคอะ
ใช่อย่างที่คนกินด้วยกันมันมาม่าแบบปกติเลยนะ
ลอง ใช่มา
เดี๋ยว
อ่าอ่าไม่เป่าก่อนนะเอาเดี๋ยวเป่าเองมา
อ่า
คิมิโนโตะ
อืม
คือนี่คือ
ร้อน
แล้วไม่ป้อนกูหรอ
อืมอ๋อเดี๋ยวเอานี่เลย
อุ้ย ขอคำโตๆเลยวะขอคำโต
สู้มาก
มามา
ๆจะได้ไหมทุกคน
โตโตมา อ๋อ อืม อืม
อืม
เสียงด้วยอืมอร่อย
ร้อน
สามรสนี้ถ้าให้เบอร์หนึ่งคือ
อันนี้
อันนี้
อ่ะอันดับสอง
อันดับสองขอเป็น
อ่ะพูดพร้อมอ่ะพร้อมกันเลย
อัน อ่าหนึ่งสอง
เออลองหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อันนี้โดยรวมแล้วก็โอเคนะสามรสนี้
ใช่ก็โอเค
ราคาเพียงแค่สามสิบห้าบาทนะครับผม
สามสิบห้าบาท แบบเราได้กินแบบสนุกสนุกดีทุกคนเอาไว้กินกับเพื่อนเล่นก็ได้
ตื่นเต้น
จริงมันตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากสุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ซับตะไคร้ ใช่ครับ
รายการอะไรครับ
รายการ
รายการรายการ
รายการ
เม้นเลยครับทุกคนรายการ
รายการอะไรก็เม้นนะครับรอติดตามคลิปหน้าเลย
ตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนนะครับไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย
ขอบ๊ายบายขอกินด้วยดิขอกินด้วยดิ
อันนี้อร่อยจริง
เออจริง